บิวเทียมมีขายไหม
ความรักของเราซื้อได้ที่ไหนนะ
ซื้อได้ที่ไหนนะ
ดูเทียมมีขายไหม
มีใครมาวางหัวใจอะไรไว้ยังคะ
ที่จริงก็ยังโสดเหมือนเดิมค่ะ
เออ
แต่เมื่อวานเขาพูดไปแล้วนะ
เมื่อวานแบบว่าคุณ
เขาพร้อม
เขาบอกว่าอะไรนะคะ
เขาพร้อมที่จะเปิด
เขาเปิดใจแล้วเขาพร้อมเดินหน้า
สนิทกันมากขึ้น
ใจแล
เรื่องความรักแล้
สนิทกันมาก
้ว
ว
ขึ้น
ค่ะแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะจีบใช่ไหมคะ
เออ
อ่า
เรารู้สึกว่าเขา
เขาบอก
แล้ว
จีบไหม
เออ
มาคิดนาน
จีบแบบไม่จีบหรือเปล่า
เฮ้ย
เออ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
แล้วเรารู้สึกยังไงเรารู้สึกยังไง
ไม่รู้ค่ะจริงๆถ้าถามความรู้สึกปางอะปางรู้สึกว่า มันเป็นเหมือนอะไรอะเป็นมิตรภาพที่น่ารักอะค่ะ
อืม
คือเขาก็อยากจะมาแสดงความยินดีอยาก support เราอยากให้กำลังใจซึ่งถ้าถามหนูอะหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากที่มีคนมาอยาก
เออ
support เราอะเนาะเหมือนอยากให้กำลังใจกันและกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบยังไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นแต่ว่าหมายถึงว่าไม่ได้โฟกัสดีกว่าแต่ว่ามีโอกาสได้พูดคุยเรื่อยๆมีโอกาสได้เจอจริงๆมันเป็นเพราะข่าวจิ้นด้วยนะคะ
อ่า
เออใช่ใช่
พอได้จิ้นเนี่ยมันก็ได้คุยกันใช่ไหมคะพอคุยกันแล้วก็มีผลงานอะไรร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แล้วมันก็เลยได้มีโอกาสเจอกันขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เป็นคนน่ารักหมายถึงว่า แบบช่วยเหลืออะไรเราเยอะ
อยากเขาใช้คำว่าสนิทกันมากขึ้นอย่างนั้นไหมคะ
ก็จริงๆก็ประมาณจะบอกอย่างนั้นก็ได้หมายถึงว่าด้วยระยะเวลาด้วยที่รู้จักกันตั้งแต่ถ่าย
เออ
MV ใช่ไหมคะมันก็พัฒนาเรื่อยๆตามกาลเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แฟนคลับแรงเชียร์ของแฟนคลับมีผลไหมครับปาง
แฟนคลับแรงมากจริงๆค่ะ
เห็นใช่
พายเรือแรงมากจริงๆค่ะ
เห็นใช่ไหมว่าเขาพายเรือกันหนักมาก
ใช่แต่จริงๆปางก็พูดเสมอว่าปางไม่ได้ติดอะไรหมายถึงว่าเป็นเรื่องที่น่ารักดีที่แบบทุกคนมีความสุขที่ได้เห็น
อืม
moment ของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบความจริงเป็นยังไงความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไงจริงๆก็เป็นคล้ายๆที่โอบตอบไปเมื่อวานค่ะก็เป็นพี่น้องที่สนิทกัน
เออ ตอนนี้เรือแล่นแรงไหมคะ
คน
ติดเทอร์โบค่ะ
เออ แล้วเราจะขึ้นเรือกับเขาหรือเปล่า
เราจะไปกับเขาไหมเรือลำนี้อ่ะ
เราจะขึ้นเรือกับเขาหรือเปล่า
ก็ต้องใช้เวลาค่ะให้มันเป็นธรรมชาติสิคะ
เออ เรือนี้เขาเป็นคนขับเองหรือเปล่า
เออ
ไปถามเขาสิ
ถามเขาแล้วเขาเขิน
แต่เขาเขิน
เออ
เมื่อวานเขินหนัก
แต่ว่า
เออเขาเขินเขา
เออ
มากเขินกระแตกเนาะ
เขินหนักมาก
ใช่
แล้วเราปรางเปิดใจให้เขาไหมคะ
หนูเปิดใจมานานแล้ว
เออ
หมายถึงว่าแบบเปิดใจมาตั้งนานแล้วค่ะแต่ว่าใครจะเข้ามาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติค่ะหนูไม่ชอบให้ใครมากดดันอะไรหนูเลย
อืม อืม
แสดงว่าโอกาสก็ยังมีสิอย่างนี้ปาง
ก็เปิดปกติก็โสดไงคะ
เขา number one หรือเปล่าคะ
ว้า
number one อะไรไม่ม
เออ
first choice ยังเมื่อวานถามเขาเรื่อง
ี
first choice
เมื่อวานก็ถามคำถามนี้นะ
ใช
อ่
คะ
่
าแสดงว่าดู
แล้วดูเหรอติดตามเหรอ
แสดงว่าดู
แอบดูเหรอ
ทำกันบ้านเหรอ
เออ
เช็ค เช็คการบ้านสุด
ทำกันบ้านเหรอ
โปแล้ว
ก็อยากรู้ไงว่าเขาจะตอบว่าอะไร
เออ
เออเอาจริงๆเราคุยกันเรื่องที่แบบว่าเรื่องจิ้นเรื่องนี้กันมาคุยกันบ้างไหมครับ
คือจริงๆเริ่มแรกอะคุยกันเรื่องจีนแต่พอหลังๆอะเขาอะให้คำปรึกษาบางเยอะมากเลยนะคะเรื่องแบบ
อืม
เรื่องการเป็นศิลปินให้คำปรึกษาเรื่องแบบอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ เออ
คือเขาเก่งกว่าเราอะ
เออเออก็เลยเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาเรื่องงานทำเพลงไปด้วย
เขาก็แบบอยากให้กำลังใจแหละไม่มีอะไร
เออ อ่ะ
และอีกอันหนึ่งคือลูกโป่งปริศนาที่เขาให้มาถาม
ลูกโป่งปริศนาลูกโป่งปริศนา
ว้า มัน
มันเป็นยังไง
เออ
ก็คนส่งเขาไม่ประสงค์ออกนามก็ไม่ต้องถามเยอะหรอก
โอ้ไหนจะต้นไม้อีกอ่ะ
ต้นมาเออ
เอาต้นไม้เขาก็ให้จริงๆให้แบบแสดงความยินดีเขามาให้เราก็เลยให้คืนไง
เออ
เออต้นที่เขาให้งอกงามดีไหมคะ
ก็สวยดีค่ะ
<laughs> ดูแลต้นไม้เขาดีหรือเปล่า
happy ดี
ตั้งชื่อไหมตั้งชื่อไหม
ไม่มีชื่อ
เออ
แต่สวยค่ะดูแลดีเป็นคนชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้วค่ะ
แล้วทำไมเราต้องบิดขนาดนี้เออทำไมต้องบิดขนาดนี้
เออเวลาเราพูดถึงเขาแอบเขิน ดูเขินเลยนะ
หนูเขินอะไรเล่าหนูไม่ได้เขิน
เออ
เกิน
เออเออ
จริงๆแล้วปังรอให้เขามาขออนุญาตจีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบเป็นทางการ
อืม
โอ้ย
ไม่อย่าพูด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 
กลัว กลัวเหรอ
ไม่ก็ชอบคนจีบแต่ไม่จีบไง
เอ
อ๋อแล้วเขา
อ
เออ
ธรรมชาติไหมนะ
ต้องมาแบบธรรมชาติ
เขาธรรมชาติไหมล่ะเมื่อวาน
เออ
ไม่เรารู้สึกว่าเขาจีบไหม
แสดงว่าเขามาถูกทางแล้วใช่ไหมคะปาง
ไม่เขาเป็นธรรมชาติเขาอย่างที่บอกค่ะเป็นความสัมพันธ์แบบพี่น้องจริงๆ
เออ
เออ
ค่ะเพราะฉะนั้นหนูก็เลยไม่รู้จะตอบอะไรเพราะมันเป็นตามที่เขาบอกจริงๆค่ะเป็นพี่น้องที่สนิทกันแบบให้กำลังใจ
อืม
แต่แฟนแฟนเขาชื่นใจไงมันแบบ
ช่วยเหลือกัน ใช่หนูก็ดีใจเวลาที่คนแบบ happy เวลาเห็น moment อะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีเป็นเรื่องน่ารักถ้ามันไม่ดราม่าอะไรหนูก็ดีใจหมดละค่ะ
อืม
สรุปว่าลูกโป่งนั้นเป็นของเราจริงๆไหมคะ
อย่างมึงอยาก
ไม่บอก
เออ
พี่ดูแล้ว
อะไรเหรอ
เอาเรื่องขอเรื่องเพลง
มันจะขยับสถานะจากคำว่าพี่น้องขึ้นมาอีกหนึ่ง
โอ
step ไหมคะป้า
้ ยอย่าไปแบบอย่าไปตั้งใจตอบอะไรเลยดีกว่าค่ะจริงๆอย่างที่บางบอกจริงๆทุกวันนี้มันเป็นมิตรภาพที่ดีมากๆแล้วก็อยากจะแบบ
อืม
happy ในทุกๆวันดีกว่าโดยที่ไม่ต้องคาดหวังอะไรมันโตแล้วด้วยค่ะ
อืม
ปรางจ๋าขอ ไอ้นี่นิดนึงประเด็นร้องเพลงดราม่าล่าสุดเออเรื่องดราม่าร้องเพลงขออนุญาตนะลูก
ได้เลยค่ะ เลดี้ปางโดนดราม่ายังไม่หยุด
ได้
อ่า
เลยค่ะ
ติดตามไหมคะปางคอมเมนต์อะไรพวกนี้
ได้เห็นข่าวไหม
ติดตามอยู่แล้วค่ะจริงๆมันเป็นในส่วนของการทำงานด้วยว่าจริงๆทางทีมทางค่ายอะไรอย่างเงี้ยรับรู้หมดแต่ว่าทุกคนก็เข้าใจในเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะว่าการดราม่ามันมีเกิดขึ้นได้เสมอแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ สิ่งที่หนูไม่อยากให้เกิดขึ้นคือหนูไม่ชอบให้คนทะเลาะกัน
อืม
ไม่ว่าใครจะติชมหนูหรือให้กำลังใจหนูอะหนูน้อมรับไว้เสมออยู่แล้วเหมือนที่ผ่านมาตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการเล่นละครหรือการเป็นศิลปินก็ตามแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเห็นคนต้องมานั่งทะเลาะกันนะหมายถึงว่านั่นเขาเครียดกับสิ่งที่เราทำแล้วอะจริงๆหนูร้องเพลงเพราะหนูอยากให้คนนี้มีความสุขอะค่ะ
อืม
ก็เลยนั่นแหละค่ะก็เลยพยายามแบบคิดว่าเดี๋ยวทุกๆอย่างมันก็คงจะดีขึ้นเองแล้วก็
อืม
ทุกๆอย่างมันจะผ่านไปค่ะหนูผ่านดราม่ามาเยอะมากแล้วแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเองแต่ที่สำคัญคือหนูอยากบอกให้ทุกคนแบบ ให้มีความสุขในสิ่งที่ตัวเองทำอะค่ะ คนที่อยากให้กำลังใจหนูแล้วมีความสุขหนูขอบคุณมากๆเลยค่ะส่วนคนที่ให้ข้อติชมหนูหนูก็ขอบคุณมากๆเช่นเดียวกันสุดท้ายแล้วหนูก็จะมีความสุขกับการ
ร้องเพลง
ได้ทำใช่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบมากๆแล้วก็มันมีคนอีกหลายคนมากเลยค่ะที่อยู่เบื้องหลังหนูอะกว่าหนูจะมาเป็นวันนี้มันไม่ง่ายแล้วก็หนูก็เลยอยากจะให้กำลังใจเขาด้วยที่เขายังแบบไม่ give up กับเราแล้วก็ยังสนับสนุนเราอยู่เพราะฉะนั้นหนูก็จะขอมีความสุขกับสิ่งที่หนูทำต่อไปค่ะ
ทำให้เราเสีย self บ้างไหมคะเวลามีคนมาวิจารณ์เราแรงๆแบบเนี้ยค่ะลูก
โอ้ เอาจริงๆนะคะเป็นเรื่องที่ ไม่ได้ชินชากับมันแต่ว่า ก็เรียนรู้ที่จะรับมือกับมันมากกว่าค่ะ เพราะว่าหนูก็ไม่อยากเป็นคนที่ต้องมานั่งเครียดกับเรื่องพวกนี้แล้วสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าเราไม่มีความสุขกับการทำงาน เพราะว่าสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่หนูมีความสุขที่สุดในชีวิตแล้วอะ
แต่ดับไฟเลยที่ปังไม่ดับไม่มอดใช่ไหม ไม่มอด
เออ แต่คนกังวลว่าเราจะหยุดจริงๆเรื่องร้องเพลงไหมเนาะ
เออ
เออ
ไม่ค่ะซิงเกิลใหม่กำลังจะออกวันที่ 6นี้
นี่
เออ
แล้วค่ะ
บอกเขาไปค่ะ
ซิงเกิลใหม่จะออกวันที่ 6 นี้แล้วนะคะ
เออ
ส่วนเพลงใหม่ก็อย่างที่บอกค่ะนิทานเล่มนี้ไม่เศร้าอีกแล้วค่ะ
เอ๊ะ ในเรื่องจริงหรือชีวิตจริงหรือเพลง
ที่จริงตั้งใจเขียนเพลงนี้ให้เข้ากับชีวิตในช่วงนี้ด้วยค่ะ
อืม
โอ้
ฝากรอติดตามนะคะ
เอออุ้ย
เออ
ตอนคะมีคอมเมนต์ไหนที่เรารู้สึกว่าอยากไปพัฒนาตัวเองบ้างที่เขาวิจารณ์
นี่
โอ้โห
มา
จริงๆ ทุกๆ อันที่ได้รับมาเนี่ยนะคะ อาจจะไม่มีโอกาสได้อ่านหมด แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ ก็จะพยายามอย่างที่สุด คือคงไม่มีเฉพาะเจาะจงอันไหนหรอกค่ะ แต่ว่า ก็อยากจะทำให้ทุกคน ประทับใจในตัวเรามากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
แต่ว่าสุดท้ายอยากจะบอกว่าเต็มที่ทุกๆ งานอยู่แล้วค่ะ
โอเค